สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ยายมอนเข้าครัวอีกแล้วเนาะค่ะ ก็จั่งที่ว่าเนาะ ยายมอนไปเก็บเห็ดมาค่ะ ก็เลยอยากกินซุปเห็ดไคค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดไคนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปย่าง ย่างไฟจักหน่อยเนาะค่ะ ให้มันหอมๆ แล้วก็พริกจี่ค่ะ พริกจี่ หอมซอย กระเทียมจี่ หอมแดงจี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีเห็ดอื่นรวมนำนะคะ ก็เทิงเห็ดจี่เทิงเห็ดนึ่งค่ะ ที่เอาไปจี่ที่นึ่งก่อน เพราะว่าเห็ดมันเฒ่าเนาะค่ะ หอม เห็ดไคนี่จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาเฮาซุปมันก็จะหอม แซ่บค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ด ลองเบิ่งเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเอาพริกที่เฮาจี่มาตำ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่แฮงจักหน่อยค่ะ ก็จะสะท้านสะเทือนจักหน่อยเด้อค่ะ ครก เพราะว่ายายมอนถือ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ค่ะ บ่ได้จับประคองครกไว้ ตักพริกออกจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่จะกินบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าสิใส่เพิ่มก็จั่งเอาใส่ทีหลังค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเห็ดที่เราจี่กับนึ่งตำใส่กันค่ะ มื้อนี้จะซุปหลายเนาะค่ะ เพราะว่าซุปไปนานำเนาะค่ะ อยากคุยคำใหญ่ๆ ซุปเบิดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็สิใช้เวลาตำนะคะ ตำเห็ดให้มุ่น บ่มุ่นปานใดเนาะ นี่ล่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะได้อรรถรสในการเคี้ยวเห็ดด้วยค่ะ ซุปเห็ดไคเด้อค่ะ นี่เอิ้น กะคนที่ฮู้จักกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ว่ายายมอนบอกสำหรับเพื่อนๆ ที่เพิ่นบ่ฮู้จักซุปเห็ดไคเนาะค่ะเนาะ ตำเห็ดให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่หอมซอยค่ะ ตำจักหน่อยค่ะ ตำต่อนิดนึง เพื่อหอมแดงมันเป็นหัวเนาะ หอมซอยนะคะ ที่มันเป็นหัว หลังจากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย อย่าเฮ็ดเค็มเนาะค่ะ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติของเห็ด ซึ่งมันจะหวานธรรมชาติเนาะค่ะ เราจะได้มีรสชาติของเห็ด บ่ต้องใส่เค็มเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานค่ะ นี่ล่ะ ซุปเห็ดไคเด้อค่ะเด้อ หรือแจ่วเห็ดไคเนาะค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ ค่ะ ยายมอนจะซิมก่อนเด้อ ว่ามันรสชาติถูกปากยายมอนกับครอบครัวบ่ ชิมก่อน กลืนน้ำลายไปนำ เว้าไปนำค่ะ แซ่บเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ มื้อนี้จะกินซุปเห็ดไข่กับย่างเนื้อเด้อค่ะ นี่ค่ะ กินกับย่างเนื้อกับยอดกฐินค่ะ เดี๋ยวหาพาข้าวแล้วยายมอนจะเดินไปเก็บยอดกฐินมากินกับเนาะค่ะเนาะ นี่แหละเมนูที่ยายมอนไปหาค่ะ มันเป็นอะไรที่ฟินมาก เมนูที่เฮาไปหาแล้วมาทำกินเอง ซุปเห็ดไข่ยั่วๆ จ้า เพื่อนๆ คนใดบ่เคยกินก็ลองชิมเบิ่งเด้อค่ะ เป็นเมนูที่แซ่บเมนูหนึ่งของคนทางอีสานเนาะจ้า ซุปเห็ดไข่ เห็ดป่าธรรมชาติที่เราไปหาเนาะค่ะ ซึ่งเห็ดไข่จะมีรสชาติเฉพาะตัวหอมๆ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวเอามาซุปนี่อร่อยที่สุดค่ะ เห็ดไข่เป็นเห็ดที่ซุปอร่อย ทำน้ำพริกอร่อยค่ะ